โอ้ยสะดุด ขอใช้นิดนึงครับ ยืม
นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เรามีเพลงที่ความหมายถึงพ่อหลวงของเรานะครับ
ใช่แล้ว
ใช่
นั่นก็คือเพลง
ของขวัญจากก้อนดินครับผม
ทุกคนก็เหมือนก้อนดินเพียงก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหลือคล ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็ตายกระหาย
เพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้ง เราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ต้องทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้ พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป ของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นหนึ่งเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ชูมือที่แสดงความรักต่อในหลวงนะครับ พ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้อง จะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นหนึ่งเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผม
ครับ
ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้อง ขอขอบคุณก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่
ใช่
ทำให้เราสามคนนะครับวันนี้ได้มา พบปะกับพี่น้องชาวอำเภอปากเกร็ดนะครับต้องขอบคุณ ท่านนายกนะครับวิชัยบรรดาศักดิ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดด้วยนะครับและต้องขอบคุณ คณะผู้บริหารเทศบาลนครปากเกร็ดทุกๆท่านนะครับผมที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับผมงานดีๆแบบนี้นะครับ โอเค
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะต้องขอบคุณทุกๆคนตรงนี้เลยนะครับ
ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับที่มา
ขอเสียงให้ตัวเองหน่อยแล้ว เนี่ยต้องอย่างนี้สินะ
ถ้าขอบคุณทุกๆคนจริงๆเลยนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเราใช่ไหม
น่ารัก ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็
นะครับ โอเค
ที่สำคัญที่สุดนะคะวันนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะวันนี้มีใครบอกรักคุณพ่อบ้างแล้วหรือยังคะ
ครับ
บอกแล้ว นะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนบอกรักคุณพ่อนะทำอะไรเพื่อคุณพ่อไม่ใช่แค่เฉพาะวันนี้นะคะ
รักจริงๆครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าก็อยากจะให้ทำดีกับคุณพ่อทุกๆวันเลยนะคะ
บอกรักคุณพ่อเสร็จแล้วก็ซื้อซีดีของสิงโตให้คุณพ่อด้วย
อะไรยังไงแล้วก็
ซื้อไม่พอซื้อ Star Voice ด้วยนะครับ ครับผมและที่สำคัญคนหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเราคนไทยทุกคนนะครับต้องขอขอบคุณพ่อหลวงของเราด้วยครับผม
โอเค ครับ
ครับผม
อยากให้คนไทยนะรักกันมากๆนะครับผมยังไงก็ เป็นเขาเรียกว่าทำความดีกันเยอะๆนะครับเพื่อถวายให้ท่านนะครับทรงหายจากพระการประชวรเร็ววันด้วย
ใช่ครับผม ครับผม
นะครับผมยังไงก็วันนี้พวกเราเดอะสตาร์
วันนี้
5นะครับขอบคุณทุกคนมากๆขอเสียงอีกครั้งหนึ่งได้ไหม โอเคนะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ